เป็นทรูดอนเลย
เพกติโนดอนก็คือเป็นกลุ่ม Troodontids เนาะ ก็ก็แต่กะโหลกมันก็โอเคดูชัดเจน
ใช่
อืมทรงอย่างเงี้ยแหละทูดอนเนาะแหลมแหลมนี่
ที่เป็นนกนี่ก็น่าจะเป็นกลุ่ม ใช่ใช่ตัวที่เป็นนกนี่ก็น่าจะเป็นกลุ่มแอนเซลิฟอร์มแหละสักชนิดหนึ่งคิดว่า
เป็น
คิดว่าเป็นในตัวกรุ๊ปเนี่ยเอ่อ พี ซี อะไรมันอ่านว่า พี ซี บี Ornithid อะน่าจะเป็นกลุ่ม พี ซี บี Ornithis เป็น เป็นกลุ่ม จะใช้ว่ายังไงดีล่ะเป็นกลุ่มคล้ายๆห่านเนาะแต่ว่าขาเขาจะค่อนข้างยาวหน่อย
มันเหมือนเออมันเหมือนลูกผสมระหว่าง
ตัวนี้ก็น่าสนใจ
อ่า เป็ดกับห่าน
ใช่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 เป็นเป็ดกระห่านที่มีขายาวแบบฟลามิงโก้ดูลิงนั้น
เออ เออแปลกดี
ใช่ใช่เป็น Anseriform ซึ่งก็เป็นอะไรที่ว้าวมาก